สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาแนะนำพลังเลขจักรวาลสายมู เปิดจักรวาลตัวเลข พลังตัวเลขจักรวาลสายมู เปิดรหัสชีวิต ในจักรวาลใบนี้ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น โดยบังเอิญ ตัวเลขคือรหัสลับของชีวิต ที่เชื่อมโยงพลังของโชคชะตา ความรัก การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรัก และความสำเร็จของชีวิตของคุณไว้ทั้งหมด วันนี้จงตั้งจิต เปิดใจ และฟังให้ดีๆนะคะ เพราะสิ่งที่คุณได้ยินต่อไปนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณทั้งชีวิตตลอดกาล เลข 0 พลังจักรวาลแห่งความว่างเปล่า แต่ไม่ไร้คุณค่า เลข 0 ตัวแทนแห่งความว่างเปล่า จุดเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่ง พลังงานแห่งการฟื้นฟู การเกิดใหม่ และวัฏจักรนิรันดร์ ใครที่พบเห็นเลขนี้บ่อยๆ จงรู้ไว้เลยนะคะว่า คุณกำลังจะก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต จงกล้าที่จะก้าวข้ามความกลัว และก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองค่ะ เลข 1 พลังแห่งผู้นำ จุดเริ่มต้นของชัยชนะ หนึ่งเดียวแห่งจักรวาล เลข 1 คือตัวแทนของการเริ่มต้น ความเป็นผู้นำ ความยิ่งใหญ่ และพลังของความมั่นใจ เมื่อเลขนี้โผล่เข้ามาในชีวิตของคุณ จงมั่นใจในตัวเองและเชื่อมั่นในตัวเอง และเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ลังเล เพราะจักรวาลกำลังส่งสัญญาณถึงคุณว่า คุณคือผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เลข 2 พลังแห่งความรัก ความสมดุล และคู่ครอง ความเมตตา เลข 2 เลขของคู่ ความสัมพันธ์ และมิตรภาพ มันคือพลังแห่งความสมดุลระหว่างจิตใจกับจักรวาล ใครที่ได้พบเจอเลขนี้บ่อยๆ จงรู้ไว้เลยนะคะว่า ความรักและพันธสัญญาต่างๆ กำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณ เลข 3 พลังแห่งความคิด สร้างสรรค์ และความสุข 3 พลังแห่งการจินตนาการและแรงบันดาลใจ เลขนี้คือสัญญาณจากจักรวาล ว่าให้คุณกล้าที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในพลังบวก และใช้ความคิดสร้างสรรค์นำพาชีวิตของคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่กำลังรอคุณอยู่ เลข 4 พลังแห่งความมั่นคง การวางรากฐานที่เข้มแข็ง เลข 4 ตัวแทนของเสาหลัก ทั้ง 4 คือความมั่นคง ความเข้มแข็ง ความแข็งแรง ไม่หวั่นไหว ใครที่มีเลขนี้วนเวียนในชีวิต ชีวิตคุณกำลังถูกเรียกให้สร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคง เพื่อรองรับโชคลาภ ความสำเร็จ และสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ เลข 5 พลังแห่งการเปลี่ยนแปลง อิสรภาพ และโชคลาภ เลข 5 คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง หมุนเวียนไม่หยุดนิ่ง ใครพบเจอเลขนี้บ่อยๆ ซ้ำๆนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจไว้ได้เลยค่ะ ชีวิตของคุณกำลังจะพลิกผัน โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆ กำลังจะเปิดประตูให้คุณได้ก้าวไปสู่ความสำเร็จของชีวิตที่ยิ่งใหญ่กำลังรอคุณอยู่ เลข 6 พลังแห่งความรัก ครอบครัว และความมั่งคั่ง เลข 6 ไม่ได้มีแค่ความรัก แต่มันคือพลังแห่งความอบอุ่น ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคง การดูแล การเอาใจใส่ และความห่วงใย ใครที่พบเจอเลขนี้บ่อยๆ เตรียมรับกับความสมหวัง ทั้งในเรื่องของความรัก ครอบครัว และความมั่งคั่ง ความร่ำรวยกันได้เลยค่ะ เลข 7 พลังแห่งจิตวิญญาณ และสัญญาณจากจักรวาล 7 เลขแห่งผู้รอบรู้ ผู้แสวงหาความเป็นจริง พลังของจิตใต้สำนึก เชื่อมโยงกับโลกของวิญญาณ ใครที่ได้พบเจอพบเห็นเลขนี้บ่อยๆ จงรู้ไว้เลยค่ะว่า คุณไม่ได้เดินทางเพียงลำพัง เพราะจักรวาลกำลังนำทางให้คุณเดินก้าวไปสู่อนาคต เลข 8 พลังแห่งความมั่งคั่ง ความร่ำรวย และความสำเร็จที่ไม่มีวันสิ้นสุด 8 สัญลักษณ์แห่งความไม่มีที่สิ้นสุด พลังงานของโชคลาภ ความร่ำรวย และอำนาจ ใครที่มีเลขนี้วนเวียนในชีวิต จักรวาลกำลังบอกคุณว่า มันคือความสำเร็จที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม จงกล้าที่จะก้าว จงกล้าที่จะไขว่คว้ามันเอาไว้ เลข 9 พลังแห่งการจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ เลข 9 คือพลังแห่งการสิ้นสุดวงจร และการเติบโตทางจิตวิญญาณ ใครที่ได้พบเจอพบเห็นเลขนี้บ่อยๆ เตรียมใจไว้เลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญกำลังจะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เลข 11 ประตูพลังจักรวาล 11 คือเลขประตูแห่งจักรวาล สัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณกำลังเชื่อมต่อกับพลังงานสูงสุด หากพบเลขนี้บ่อยๆ จงตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน เพราะพรที่คุณขอกำลังจะเป็นจริง เลข 22 ผู้สร้างโลกใหม่ 22 เลขของผู้สร้าง ผู้วางรากฐานให้กับโลกใบนี้ ใครที่พบเจอเลขนี้ คุณคือคนที่จักรวาลเลือก พลังของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ เลข 33 ผู้เผยแพร่ความรู้สู่จักรวาล 33 พลังแห่งครูจักรวาล ผู้ถ่ายทอด ปัญญา ความรู้ และความเป็นจริง ใครที่มีพลังเลขนี้ในชีวิต หน้าที่ของคุณก็คือการส่งต่อความรู้ ความสุข ความรัก สู่โลกใบนี้ เมื่อคุณรู้จักพลังของตัวเลข พลังก็จะเริ่มสนทนากับคุณ จงเฝ้ามองตัวเลข จับสัญญาณว่าจักรวาลบนโลกใบนี้ จะส่งอะไรมาให้คุณ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตเกี่ยวกับตัวเลขด้านไหนบ้าง ตัวเลขไม่เคยโกหก ตัวเลขคือรหัสลับแห่งโชคชะตา แล้วคุณล่ะคะ พร้อมหรือยังที่จะถอดรหัสชีวิตของตัวเอง กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามได้นะคะ ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมค่ะ